สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่นครพนมนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดลานองค์ปู่พญาศรีสัตตนาคราชนะคะ ซึ่งเป็นองค์ปู่พญานาคที่มีความเชื่อ ว่าองค์ปู่คอยปกปักรักษาชาวลูกหลานเมืองนครพนม หรือว่าชาวลูกหลานที่มีสายยานพญานาคนะคะ ที่มีความนับถือกันนะคะ แล้วตรงนี้เราก็อยู่ตรงลาน อยู่ตรงหน้าลานขององค์ปู่พญานาคศรีสัตตนาคราชนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปโฉมขององค์ปู่นะคะ ทุกคนมาขอโชคขอลาภขอปาฏิหาริย์ให้เกิด ขึ้นนะคะ ก็ มีหลายคนที่ประสบความสำเร็จที่องค์ปู่ประทานพรให้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆค่ะ ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์สถานที่หนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ นี่นะคะส่วนตัวแอดเองนะคะก็คือจะมีความเชื่อทางด้านของปู่พญานาคนะคะ ก็จะมีความเชื่อ ทางด้านนี้ ก็จะมาอยู่บ่อยๆ อันนี้ก็จะเอาบรรยากาศรอบๆมาฝากนะคะ นี่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ